สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ด้วยอาหารที่ดีจากต้นกล้าฟ้าใสกันค่ะวันนี้ดาวมีอาหารมาให้ดูนะ ว่าตอนเช้าก่อนที่เราจะไปเรียนออนไลน์นะคะ กินอะไรบ้างนะคะ อันนี้โชว์ให้ดูก่อนที่แบบว่าเย็นนี้เวลาทุ่มหนึ่งเราจะไปเจอกันที่ Facebook Live ต้นกล้าฟ้าใสที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันถึงเรื่องอาอาหารคอร์สของต้นกล้าฟ้าใสนะคะ ก็จะมาแนะนำอาหารคอร์สให้รู้จักกันว่า แต่ละคอร์สของต้นกล้าฟ้าใสมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการสั่งจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เอาอาหารเช้ามาให้ดูกันค่ะ ก็ดาวก็มีการทำ intermittent fasting นะคะ หรือว่าอดอาหารนะคะ คือจำกัดช่วงเวลาของการทานอาหารนะคะ ก็เป็นการทานแบบ สิบหก แปด ค่ะ ก็หยุดทานตั้งแต่ตอน ห้าโมงเย็นเมื่อวานนะคะ แล้วก็อันนี้คือมื้อแรกของเราค่ะ ก็หลังจากที่ร่างกายสวัสดีค่ะเชฟเตยนี่วันนี้มีอาหารจากต้นกล้าฟ้าใสมานะ มื้อแรกนะคะ ก็หลังจากที่ทำ ไอ เอฟ มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่ดีเนี่ย มันจะยิ่งทำให้การทำ ไอ เอฟ ของเราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ลองคิดดูว่าร่างกายเราอดอาหารมาเป็นเวลานานตั้ง สิบหก ชั่วโมงอะ่ะ เขาก็เหมือนแบบคนที่แบบหิว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่อาหารอะไรลงไปอ่ะ มันก็จะมีการแบบว่าเขาก็จะแบบพร้อมที่จะดูดซึมสารอาหารไปใช้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้อาหารดีๆโหลดเข้าร่างกายปุ๊บ เราก็จะร่างกายก็จะได้ประโยชน์จากตอนนั้นตรงนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ฉีดวัคซีนก็สำคัญมากเลย ช่วงเวลาหลังฉีดวัคซีนนะคะ อาทิตย์แรกที่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็เป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันนะกำลังแบบว่าสร้างเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโหลดอาหารดีๆ ไปเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะทำให้ได้ประสิทธิภาพจากวัคซีนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ของดาวจะเป็นสลัดตัวใหม่นะคะของเชฟเตยนะคะ ได้แก่ชื่อว่าน้อง Power Bowl อันนี้เต็มที่มากมีทุกสิ่งอย่าง เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ดาวเก็บเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วค่ะ <laughs> เพิ่งเอามากินวันอาทิตย์ยังฟูใช้ได้อยู่เลยนะ ก็มีช้ำน้ำไปบ้างนะคะ แต่ว่ายังทานได้อยู่ อยู่ในตู้เย็นนะ ผักยังสดอยู่เลย ตู้เย็น เก็บความเย็นได้ดีมาก อ่า ก็ครึ่งหนึ่ง Healthy Plate ใช่ปะ ครึ่งหนึ่งจะต้องเป็นผักแล้วก็มีไฟเบอร์ เพราะว่าเราจะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ที่เป็นชนหมู่มาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในลำไส้เราในร่างกายเราเนาะ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมาเลี้ยงเซลล์ร่างกายเรา ครึ่งหนึ่งก็ให้เป็นไฟเบอร์ใช่ปะ เส้นใย อาหารเส้นใยเนี่ยจะเป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง หนึ่งในสี่อะค่ะ ก็ครึ่งของครึ่งก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ก็จะเป็นตระกูลพวก carb นะ ก็อันนี้จะเป็นฟักทองหวานนะคะ แล้วก็จะมีขนุนขนุนตุ๋นนะคะ น่ารักเชียวชื่อน่ารักเชียวภูเป็น plum jackfruit แทนที่จะเป็นหมูตุ๋น pulled pork นะคะ ก็เป็นขนุนตุ๋นนะคะ ก็เป็น part ของโปรตีน แล้วก็ผักทุกอย่างเนี้ยมันเขาก็มีโปรตีนอยู่แล้วในตัวนะคะ part ของโปรตีนของเราก็จะมีตัวถั่วค่ะอีดามามะนะคะ อันนี้ก็จะมีโปรตีนที่สมบูรณ์นะคะ ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้องฮูเฟียค่ะ สีเขียวตรงนี้เนาะอันนี้น้องจะมีธาตุเหล็ก แล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง ถึงเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์นะ แต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการของเช้านี้ก็จะครบถ้วน เราอยากโหลดโปรตีนให้เยอะขึ้นนะคะ ก็จะเติมนี่ กราโนล่าของต้นกล้าฟ้าใสลงไป เพื่อเพิ่มความอร่อย เพิ่ม texture แล้วก็ในนี้ค่ะ กราโนล่าต้นกล้าฟ้าใสเนี่ยก็จะมีเป็นพวกธัญพืชรวมหลากหลายชนิดนะคะ จะมีข้าวโอ๊ต มีเทมเป้อบกรอบ แล้วก็มี hemp seed อยู่ในนี้ด้วยนี่เราก็จะใส่เพิ่มลงไปเป็นการเพิ่มโปรตีนนะคะ แล้วก็ทำให้ เหมือนแบบ มีความ texture กรุบกรอบเนาะ ส่วนน้ำสลัดนะคะ เขาให้มาอยู่แล้ว เป็นน้ำสลัดฟักทองค่ะ นี่ให้ดูเนื้อ เนียนอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีส่วนผสมของพวกแบบครีมไขมันอะไรนี้นะคะ เพราะว่าเชฟเขาใช้ ฟักทองนะ แล้วก็เอามาปั่นกับ apple vinegar นี่ค่ะ มันก็จะเป็นรสชาติแบบว่าหวานสดชื่น อ่า ในนี้มี kale ด้วยนะ สารพัดผักเลยค่ะ ทีนี้ ก่อน แล้วเราก็จะมีตัวนี้ค่ะ จะเอาไว้ทานหลังจากทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นกิมจิค่ะ เป็นในนี้จะมีโปรไบโอติกเยอะเลย ก็คือว่าเรามีไฟเบอร์ มีอาหารดีๆไปแล้วค่ะ เราก็เติมผู้ช่วยนะคะ ลงไปช่วยดูแลลำไส้เราเพิ่มในนี้ก็มีเชื้อโปรไบโอติกเยอะแยะมากเลย เพราะว่าทำจากผักที่ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ อันนี้จะแกะออกมาให้ดูว่ากิมจิต้นกล้าฟ้าใสนะ ดีขนาดไหนดูสี จัดจ้านสีเข้มนะคะ แล้วก็มีความแห้งเพราะว่าเราอ่ะบีบน้ำเกลือออกจนแห้งดูสิคะผักแบบว่าอัดแน่นมากๆเลยนะคะ ใช้ดอกเกลือหมัก เพราะฉะนั้นก็โซเดียมต่ำแล้วก็มีโปรไบโอติกสูง เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าผักชิ้นเราหั่นชิ้นเล็กหน่อยอะค่ะ ดูดีหลากหลาย พอหั่นชิ้นเล็กใช่ไหมโอกาสที่เชื้อเขาจะเดินได้ทั่วถึงเหมือนเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวอะค่ะ ให้เชื้อเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้เติมน้ำตาลไม่ได้เติมแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อจุลินทรีย์เขาจะกินพวกน้ำตาลในผักผลไม้ที่เราเอามาใช้ในการหมัก ก็จะกินประมาณเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณจันเพนอันนี้มื้อเช้าของดาวค่ะ เป็นมื้อแรกของวันนะคะ ก็ให้ดูว่ากินแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตอนเช้านะคะเป็นช่วงเวลาของธาตุน้ำค่ะตามหลักแพทย์แผนไทยนะคะถ้าเกิดว่าอยากบำรุงธาตุน้ำเขาบอกว่าให้ทานพวกอะไรที่มีรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวบำรุงธาตุน้ำเราก็เลือกดื่มตีผลาค่ะก็จะดื่มก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะก็แนะนำให้ทานแบบว่ามื้อที่ใกล้เคียงกับอาหารเพราะว่าเขาจะมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะอันนี้เราก็จะกินไปเพื่อปรับสมดุลลำไส้นะคะแล้วก็ในหนึ่งเดือนนะคะก็จะทานสักเจ็ดวันหรือไม่ก็ ห่างสักสองอาทิตย์นะคะเพราะว่าปรับสมดุลเนาะอะไรที่มันกินนานไปเดี๋ยวมันก็จะไม่มันก็จะไม่สมดุลเสียสมดุลไปนะคะก็มามีคำถามว่าแบบทำไมตีผลาต้นกล้าฟ้าใสขวดเล็กนิดเดียวแล้วก็ให้กินแค่เจ็ดวันอย่างนี้เพราะว่าเราอยากให้ปรับเป็นสูตรที่ใช้ปรับสมดุลธาตุนะคะก็เลยกินแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าดีตรงที่ว่าดูสิคะดูความเข้มข้นนะคะ เราใช้วัตถุดิบค่ะสมุนไพรจากหน่วยผลิตยาสมุนไพรของแพทย์แผนไทยประยุกต์ศิริราชนะคะเป็นโรงงานผลิตยาสมุนไพรที่ดีที่สุดในประเทศเลยค่ะนี่ แล้วก็ไม่มีการเติมน้ำตาลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยแทบไม่มีแคลอรี่เลยนะคะแล้วก็มีความปรุงหวานนิดจากหญ้าหวานค่ะให้กินง่ายขึ้นนะคะเดาว่ามันก็กินง่ายอันนี้ก็กินบำรุงธาตุแล้วดูสิไฟเบอร์เยอะแยะหลากสีสันแบบนี้นะคะหลังจากกินอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิตามินด้วยแหละตอนนี้ก็คือว่าก็กินเนาะอาหารเสริมพวกวิตามินอะไรอย่างนี้ก็กินบ้างเหมือนกันเนาะเพราะว่าก็อยากจะบูสต์เพิ่มภูมิคุ้มกันเหมือนกันเนาะก็อันนี้ก็จะกินพวกแบบอันนี้ที่เรากินจะเป็นวิตามินซีวิตามินดีซิงค์แล้วก็ซีลีเนียมนะคะ ค่ะจบแล้วนะคะอาหารของวันนี้นะคะที่โชว์ให้ดูก็กินแบบนี้จริงๆนะเราก็รู้สึกว่าในหนึ่งในวันนี้โอเคละหนึ่งในคิดว่าหนึ่งในสามมื้อเนี่ยเรากินอาหารที่มันดีมากๆแล้วเราก็อีกสองมื้อนะคะเราก็จะจะกินอะไรก็ได้แต่ว่าก็ให้คิดนิดนึงว่าไหนๆก็ดูแลมีเวลาดูแลตัวเองแล้วอะค่ะถ้าดีมันจะดีมากเลยถ้ามีแบบว่า meal plan นะคะดูแลดูแลอาหารของเราว่าวันนี้กินอะไรวันนี้กินอะไร นั่นก็คืออาหาร meal plan healthy meal plan ของต้นกล้าฟ้าใสนะคะเดี๋ยววันนี้หนึ่งตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะเจอกันแนะนำเราจะมาแนะนำว่ามีกี่คอร์สมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็แต่ละคอร์สหน้าตาเป็นยังไงสั่งยังไงราคาเท่าไหร่แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ด้วยนะคะในไลฟ์นะคะเป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่ามาแอบบอกก่อนก็คือว่าถ้าเกิดว่าสั่งในไลฟ์ตรงนั้นนะคะจะ แถมเพิ่มให้อีกหนึ่งวันนะคะเป็นเพิ่ม อีกหนึ่งวันคิดดูแล้วกันว่าโอ้โหทำให้เราได้กินมังสวิรัติหรือว่ากิน อาหาร plant-based เพิ่มอีกหนึ่งวันเลยทีเดียวนี่ค่ะ ขออนุญาตไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันคุณจันเพนสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวเช้ากันนะคะ